สวัสดีครับผมสมคิดโตโยต้านะครับผม วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับรถ Toyota Yaris Cross ใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่น Premium Luxury นะครับ สีขาวมุกนะครับหลังคาดำ ครับสีขาวมุก White Pearl นะครับราคาอยู่ที่ 911,000 บาทครับคันนี้นะครับผม โฉมหน้าดุดันนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ตัวโลโก้ของ Toyota นะครับตกแต่งด้วยแถบสีโครเมียมนะครับ ใต้โลโก้นะครับก็จะมีกล้อง 360 องศานะครับกล้องรอบคันนะครับ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟหน้า และไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ Full LED นะครับผม ให้ ความสว่างนะครับมองเห็นได้เด่นชัดนะครับในเวลากลางคืนนะครับ ทั้งไฟหน้าและไฟตัดหมอกนะครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ตรงด้านบนไฟตัดหมอกนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมี2จุดครับซ้ายขวา ตัวกันชนด้านล่างนะครับเป็นสีเงินนะครับผมนะครับ ล้อแม็กนะครับปัดเงานะครับสี two-tone นะครับล้อแม็กขอบ18นิ้ว ครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับซีรีส์ยาง 215/55 R18 นะครับผม สำหรับซีรีส์ยางของ Toyota Yaris Cross ใหม่นะครับล่าสุดนะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ 1,500 หรือว่า 1.5 นะครับแบบไฮบริดนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมนะครับแล้วก็มีกล้องนะครับ360 องศาที่กระจกมองข้างนะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับ ที่ประตูนะครับแบบ Welcome Lamp นะครับ สำหรับ Toyota Yaris Cross ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม หลังคาเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับ ราวหลังคานะครับผมนะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ มือเปิดนะครับสีเดียวกับตัวรถ มาดูด้านในนะครับด้านในครับตกแต่งด้วย สไตล์หรูหราสปอร์ตนะครับผมครับ หน้าจอ TFT นะครับผม7 นิ้วนะครับหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอฟังก์ชันวิทยุนะครับ เชื่อมต่อ Android นะครับ Apple CarPlay ได้นะครับผมนะครับ หน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยควบคุม หน้าจอนะครับที่พวงมาลัยนะครับ แอร์นะครับเป็นระบบแอร์ออโต้อัตโนมัตินะครับผมครับ มาพร้อมกับ ตัว หมอกนะครับ ว่า ไฟ เรียกว่าไฟ ไล่ฝ้าครับผมนะครับ เวลามีหมอกนะครับ แล้วก็ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมครับ ตรงนี้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ นะครับ มี ด้านนี้ ครับ2จุดนะครับ แล้วก็มีด้านล่างนะครับผมนะครับ ตัว push start นะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ เกียร์ออโต้อัตโนมัติ นะครับ มาพร้อมกับ เบรกไฟฟ้านะครับผมนะครับ พร้อมกับระบบ หน่วงเบรกอัตโนมัติก็คือเบรกโฮนะครับ อยู่คู่กันนะครับ ที่วางแก้วนะครับ ก็มีอยู่2จุดนะครับ ตรงคอนโซลกลางนะครับ วางแก้วนะครับผม เบาะหนังนะครับ เป็นลาย two-tone นะครับ พร้อมกับปรับเบาะ ด้านคนขับนะครับ8ทิศทางนะครับ ปรับเบาะไฟฟ้านะครับ ครับ สำหรับด้านในนะครับ ลำโพงนะครับ ลำโพงมีทั้งหมด8จุดด้วยกันนะครับ ผมเป็น ลำโพงของ Pioneer เลยนะครับ ผม สำหรับลำโพงนะครับของ ตัวท็อปสุดนะครับ เฉพาะตัวท็อปสุดนะครับ ที่เป็นลำโพงแบบ Pioneer นะครับ ยี่ห้อ Pioneer ด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องแอร์ นะครับ ช่องแอร์อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวเบาะตรงนี้ก็สามารถดึงลงมาได้นะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วนะครับ2จุดนะครับ ครับสำหรับ Yaris Cross นะครับ มีมาให้นะครับ พับเบาะหลังได้ 60-40 นะครับผม สำหรับ Yaris Cross มีไฟเบรกดวงที่3นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED นะครับ มาพร้อมกับ โลโก้โตโยต้านะครับ เป็นสีเงินนะครับ ท้าย ป้ายโลโก้ก็จะเป็นกล้องนะครับ กล้องถอยหรือว่ากล้อง 360 องศารอบคัน มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ2จุดนะครับเซ็นเซอร์ สวยงามนะครับ ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็นระบบไฮบริด Yaris Cross สำหรับ ลูกค้าที่ชอบแบบ 5 ประตูนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 นะครับ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ผมราคาก็จะอยู่ที่ 911,000 บาทนะครับ สีขาวมุกหลังคาดำ สนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สมคิดโตโยต้าครับผม คอมเมนต์เข้ามาติชมได้นะครับผม นะครับ ข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยครับ สมคิดโตโยต้านะครับผม ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ